ก็ขอให้ น้องนะมีชีวิตใหม่ที่ดีนะแล้วก็ดำเนินชีวิต ที่ราบรื่นนะไม่ติดขัดนะแล้วก็ก็ขอให้อยู่กับลูกนะแล้วก็ครอบครัวให้ ให้มีความสุขนะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนานะ ไม่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะไม่มีอะไรมา มาทำลายชีวิตเราต่อไปนะ ค่ะ ที่ใช้สิทธิ์นะเราเข้าใจนะ และผู้หญิงไทยเนี่ยจริงๆแล้วต้องยอมต้องยกย่องนะคือกตัญญู รู้คุณนะแล้วก็อยากจะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่อะไรเงี้ยเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นพอยากจนขึ้นมาปั๊บอะไรใครหยิบยื่นอะไรมาแล้วก็จะคว้า ไปละไม่ไม่รู้ว่าอะไรมันจะภายภาคหน้ามันจะคืออะไรนะ เช่นการเดินทางไปต่างประเทศนี่มันอันตรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันทุกคนนะว่า เราอย่าไปนึกนะว่าเงินหมื่นเงินแสนอะไรจะได้ง่ายๆมันไม่มีทางเลย นะคะเราทำอะไรทำมาหากินอยู่ที่นี่อย่างน้อย ก็มันไม่อดตายหรอกถ้าเราขยันนะ
ภายหลังแอนได้รับการช่วยเหลือจากนางปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาประสานกระทรวงต่างประเทศ กรุงมานามา และตำรวจบาห์เรน พาออกจากขุมนรกบาห์เรนจนได้กลับถึงประเทศไทยในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอนดีใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเท้าได้แตะพื้นแผ่นดินบ้านเกิดอีกครั้ง แอนเล่าว่าในวันที่ หนึ่ง มีนาคม เมื่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ตนเองกับผู้โดยสารทั้งหมดต้องเข้าสู่มาตรการป้องกันโควิด โดยถูกส่งไปกักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี และเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่า แอนติดเชื้อโควิด พร้อมกับคนที่เดินทางสายการบินเดียวกันอีกสิบกว่าคน จากนั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี อยู่ได้สี่วัน อาการทรุดหนัก เพราะเชื้อลงปอด และเชื้อโควิดที่ติดมาจากต่างประเทศ เป็นสายพันธุ์ซึ่งรุนแรงมาก จากนั้นแอนได้ถูกส่งไปรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล เป็นเวลาหนึ่งเดือนเศษ ก่อนที่แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังกลับมาอยู่บ้านได้เจอกับยายวัน คนที่หลอกไปบาห์เรน จึงได้ต่อว่า แต่ยายวันปฏิเสธ ซ้ำยังท้าทายให้ไปแจ้งตำรวจ ต่อมาตำรวจปคม.ออกหมายจับยายวันได้ในข้อหาเป็นธุระจัดหาส่งหญิงไทยไปค้าประเวณี และกำลังจะขยายผลจับขบวนการค้ามนุษย์รายนี้ ด้านนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณากล่าวเตือนถึงหญิงไทยที่กำลังคิดจะเดินทางไปทำงานที่บาห์เรน ว่าหากมีใครชักชวนไปทำงานต่างประเทศ อ้างว่างานสบายรายได้ดี อย่าไปหลงเชื่อ เพราะเสี่ยงจะถูกหลอก ควรจะตรวจสอบจากกระทรวงแรงงานให้ดีก่อน
ในส่วนของผู้หญิงไทยที่โดนหลอกไปค้าประเวณีค้ามนุษย์เนี่ย ในปัจจุบัน พอไปถึงก็ถูก เอ่อ เข้าไปกักขังหน่วงเหนี่ยว นะคะยึดพาสปอร์ต ให้ลง เอ่อ สัญญาเงินกู้นะคะ สองแสน สามแสน อะไรก็ตามนะคะ จากแม่แท็ก แล้วเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาใช้หนี้โดยที่ไม่ได้เงินเลยสักบาทหนึ่ง โดยต้องไป หลับนอนกับ เอ่อ ผู้ชายนะคะ ในประเทศนั้น ซึ่งตรงนี้เราต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่า มันไม่ได้ไปขุดทองอย่างที่คิดนะ แต่เราจะกลายเป็นไปตกนรกซะมากกว่า อยากให้ทุกๆคนได้เห็น ความจริงนะ แล้วก็ขอให้หยุด ที่จะเดินทางไป ประเทศ บาห์เรนนะคะ ดีช่วยเหลือนะคะ แต่ขอเรียนว่าการช่วยเหลือผู้หญิงไทยเนี่ยที่ถูกหลอกไปยังต่างประเทศเนี่ยนะคะ ค้ามนุษย์ข้ามชาติเนี่ยมันไม่ใช่ จะช่วยเหลือได้ทุกเคสทุกรายเสมอไป นะ เพราะฉะนั้นอย่านึกว่าเวลาไปแล้ว นะถึงตกระกำลำบากอยู่ในขุมนรกแล้ว หน่วยงานทุกหรือมูลนิธิปวีณาจะช่วยได้ทุกทุกเคสมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไป เราต้องไตร่ตรองให้ดี